สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์ซอย สี่สิบหก ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเจอกันกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่อัปเดตเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ วันนี้อัปเดตเป็นตัว Toyota Fortuner ค่ะนะคะเรามีรถสเปคมากมายหลายคันเลยคุณพี่จ๋า Fortuner ของเราตอนนี้นะคะนี่มีทั้ง สองจุดสี่ ขับ สอง สองจุดแปด นะคะขับ สอง หรือ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ หรือ Legender ก็มีเหมือนกันที่สาขานี้นะคะแต่ Fortuner ของเราเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะพี่นะเผื่อใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มาเดี๋ยวเรามาไล่ชมคันนี้กันสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด นะคะ สองจุดแปด วี ขับ สอง รถปี สิบเก้า ค่ะพี่เลขไมล์เนี่ยอยู่ประมาณแสนกลางๆ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะรถมือเดียวปลดระวางสภาพสวยเลยน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้นะคะเผื่อใครสนใจตามหานะคะก็อ่า walk in นะคะเดินทางนัดกันเข้ามาดูรถกันได้เลยพี่ ทดลองขับก็ได้นะคะทดลองขับก็ได้เลย หรือว่าเป็นตัว ที อาร์ ดี ขับ สี่ ก็มีคันนู้นสีขาวนะคะเป็นรถอ่ารีวิวหมดแล้วลงในช่องนะคะลองปัดขวาเลื่อนเข้าไปในช่องดู นะอย่างคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สอง บาทนะสองจุดอ่าสามเก้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ผ่อน หมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะแม้แต่บาทเดียว รายได้เนี่ยขอ สามหมื่น บาทนะคะซื้อคนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องกู้ร่วมหรือค้ำให้ยุ่งยากค่ะพี่ นะคันนี้สวยมากรายละเอียดตัวรถนะคะสภาพดีนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะไม่จมน้ำกลับสีกอใหม่ และไม่ตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างค่ะนะคะไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ประตูฝาท้ายนะคะเป็นเปิดปิดไฟฟ้าตัว สองจุดแปด นะคะจะมีตัว Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วตัว Cruise Control นะคันนี้เผื่อใครสนใจราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้รายละเอียดยังไงก็สอบถามกันเข้ามาดูกันได้เลยค่ะ หรือจะเป็นคันนี้ดีนะหายากอีกหนึ่งคัน Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะรถปี สองพันสิบเก้าจดสองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนต้นๆนะคะราคาเนี่ย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถเป็นสีเทาดำ สีสวยนะคะรถเดิมโครงสร้างเดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้ นะคะผ่อน หมื่นห้าพัน เหมือนกันคุณพี่ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมัน แต่ก็บำรุงรักษาจะมากกว่าขับสองหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นตัว Sigma โฟร์ เนาะขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ แต่สวยเลยคุณพี่จ๋าพร้อมลุยนะคะพร้อมลุยพร้อมออกเดินทางต่างจังหวัดได้สบายๆ ดอกเบี้ยเท่ากันเลยคุณพี่เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวคุณพี่จ๋าใครสนใจจะจองกันได้เลยนะฟรีดาวน์ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ขับ สอง ค่ะพี่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวรถปี สองพันสิบแปด รถปี สิบแปด สีดำ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาท ผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ได้รถสวยสภาพดีเกรด A คันนี้ไปใช้งานนะฟรีดาวน์รายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องกู้ร่วมหรือค้ำให้ยุ่งยากนะคะ สนใจคันนี้เดินทางเข้ามาชมรถหรือว่าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเนี่ยทักไลน์มา ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านกันได้เลยค่ะพี่ นะคะหรือจะเป็นตัวนี้ที่เป็นตัวท็อปแล้วนะคะเป็นตัว Legender Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender นะคะตัวขับ สอง รถปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะหนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลยพี่แล้วผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นแปดพัน บาท ผ่อนแค่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะได้เป็นรถเดิมคุณภาพดีแน่นอนพี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณแสนแสนต้นๆนะคะสีดำเรามีสีขาวสีดำนะตัว Legender เนี่ยตัวขับ สอง ขับ สี่ ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยพี่แต่ละคันเนี่ยฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะคันนี้รายได้ขอ สามหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบเลยพี่ไม่ต้องกู้ร่วมหรือค้ำให้ยุ่งยากเลยนะคะถ้ารายได้ไม่พอเอาคนในครอบครัวมากู้ร่วมกันได้เลยนะพ่อแม่พี่น้องผัวเมียอะไรพวกนี้ได้หมดเลยต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยค่ะทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะรายละเอียดตัวรถซื้อคันนี้สนใจคันไหนติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะเดี๋ยวเอมี่ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ชมอีกทาง inbox นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ